โอ้ จารย์คะ พอดีว่าหนูมาหาจารย์หลายรอบแล้ว ไม่เห็นเจอจารย์เลย โทรไปกี่รอบจารย์ก็ไม่รับสาย พอดีว่าหนูมีเรื่องจะปรึกษาจารย์อะ
ประโยคที่ถูกต้องคือ อาจารย์คะ หนูมาพบอาจารย์หลายครั้งแล้วค่ะ แต่ไม่พบอาจารย์เลยค่ะ เลยได้พยายามติดต่อทางโทรศัพท์ แต่ไม่มีสัญญาณเรียกเข้าเลยค่ะ หนูมีเรื่องอยากจะขอคำปรึกษาจากอาจารย์ค่ะ
อ๋อค่ะ น่าจะตรงกับช่วงที่อาจารย์มีสอนพอดีค่ะ นักศึกษามีอะไรอยากจะปรึกษาอาจารย์คะ พูดมาได้เลยค่ะ
อ๋อคือว่าอาทิตย์หน้าที่อาจารย์สอบนัดพูดหน้าห้องใช่ไหมคะ พอดีว่าหนูไม่ว่างอะค่ะ หนูจะไปงานแต่งพี่ชาย หนูว่าจะไปลองชุดแต่งงานกับเพื่อนพี่อะค่ะ แล้วแบบว่ารุ่นพี่ที่สาขาบอกว่า สอบพูดเนี่ยคะแนนน้อยนิดเดียวจริงปะคะอาจารย์ หนูว่าจะขอสอบก่อนหรือว่าสอบหลังได้ปะคะ
คำที่ถูกต้องค่ะ หนูติดต่ออาจารย์หลายครั้งแล้วค่ะ แต่อาจารย์อาจจะไม่สะดวก หนูเข้าใจ หนูก็มีธุระสำคัญที่ไม่สามารถมาสอบได้ หนูจึงขออนุเคราะห์อาจารย์ ขออนุญาตสอบภายหลังได้ไหมคะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พวกเรามาจากคณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ค่ะ ดิฉัน นางสาวธนัญชนกศรีมาศ
ดิฉันนางสาววริยาเหลบุดา
ดิฉันนางสาวรุณิชาหวานสนอ
ดิฉันนางสาวนภัสปาราคะค่ะ